อ้าว
Lost a fair game or claimed one.
ฮัลโหล test test หนึ่งสองสามศูนย์ ตอนนี้นะฮะ เรามาอยู่กับ เอ่อ แมตช์ล้างตา ไม่ใช่แมตช์ ล้างตาดิ
Cheaters just
แมตช์ของตะบวยนะ มาดูเขาจะทำยังไงฮะ ดึงไป ดึงแล้วเพื่อนหนี หนีไปแล้ว ตอนนี้เขาโดนโถมห้าตัวเลยฮะ เขาโดนยิงไงฮะ โอ้ my god ตะบวยเขาจะทำไงต่อ เขาเลิก เขาเลือกที่จะทิ้งเพื่อนฮะ ตอนนี้ โอ้ ดูเขาทำฮะ ดู โอ้ my god เขาเลือกที่จะทิ้งเพื่อนนะฮะ
Is the hand he's dealt.
ดูสิ กลับมาช่วยป่าต่อ จะอ่านชื่อว่าไงดีวะเนี่ย H F W H D อะฮะ โอ้โอ้ ไหนดูป่ามาดิ อืม โอ้ป่าเขาเสร็จบูไปแล้วอ่ะ แล้วไม่เสร็จเลสเลย ตะบวยช่วยภาษาอะไรเนี่ย อ่า เขาเลือกที่จะไปแก๊งเลนกลางนะ จังหวะนี้ ไปแก๊งเลนกลางเขาจะทำสำเร็จหรือไม่ ไปแล้ว ตีหนึ่งที ตีสองทีฮะ อือหือ แฟตหนีดึงไม่โดนครับ โอ้โห น่าเสียดายจริงๆ อยู่ล่างเลนมิดกันบ้างฮะ โดนแฟตยาสุโอะว่าไง โดนสตันไปหนึ่งช็อต เลนบนดูท่าจะได้เปรียบอยู่ครับผม อะไรครับเนี่ย เขาส่งสติกเกอร์ร้องไห้เหรอ แสดงความอ่อนแอเหรอฮะตะบวย ไม่ไหวเลย แสดงความอ่อนแออย่างนี้ได้ไงฮะ อยู่คนเดียวฮะ ลาดคลิปได้ด้วยฮะ โอ้โห โอ้โห ลาดไม่ได้ สงสัยเมื่อกี้ฟุก โอ้โห โอ้โห ตีไหนเรา ตอนนี้ยังไม่มีอะไรไหนข้ามไปซะ อ๋อ เขายังอยู่ อยู่คนเดียว เอ ดี เหรอฮะ เอ ดี ซี เหรอ เออ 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 ตีหนึ่งที สองที คิดจะแลกกับดีเวนเหรอ มาอ่านชื่อตัวว่าอะไรวะเนี่ย โอ้เป็นไงล่ะ ไปแลกเขา ตะบวยเอ้ย ไม่รู้ตัวมันตีแรงขนาดไหน กูไปยืนวัดกับมันนะ ตอนนี้ฮะ ตรงหน้ามังกรจะมีการไฟเกิดขึ้น ตะบวยทำยังไง ตะบวยจะไปทันหรือเปล่า เลือดแค่ครึ่งหลอด เป็นผมผมไม่ยุ่ง เป็นผมผมไม่ยุ่ง นั่นแหละ ถูกแล้วตะบวย วิ่งหนีซะ แล้วเขาก็เกิดการติ๊กปริศนาขึ้นฮะ จากฝั่งศัตรู สงสัยแบบ เอ้ย เฮียนี่มึงทำอะไรวะ กากจังเลย ดูตะบวยต่อฮะ ตะบวยเขาทำไง โยนตะเกียง ให้ใคร ให้ใคร ไม่มีฮะ สงสัยโยนเพื่อเป็นวอร์ดนะครับผม อ่า ตอนนี้ป่าเข้ามาลาดคีปก็ว่าได้นะฮะเนี่ย ตาบวยได้แต่ยืนแล้วงงแล้วก็สงสัยฮะ ดึงโดนครับ ป่าไม่ซ้อน ป่าไม่ซ้อนครับท่านผู้ชม ป่าไม่ซ้อน โอ้โห ตาบวย ตาบวยตายฟรีครับ อื้อหือ คงจะน้อยเนื้อต่ำใจพอควรนะฮะ ตาบวยเนี่ย ดึงแล้วแต่เพื่อนไม่ตามแถมเพื่อนตายอีกคนครับ แม่ น่าสงสารเขาจริงๆเลยชายคนเนี้ย โอ้ ไม่น่า ไม่น่า ดูท่าเกมน่าจะยากนะฮะ จังหวะนี้ โอ้ ตะบวย ตะบวย ก็เดินไปด้วยความสิ้นหวัง อืม เอ ดี ซี แล้วก็ยืนนิ่งนะ สงสัยแบบง่วงแล้วไม่ไหว โอ้ เลนกลางน่าจะไม่ไหวแล้วฮะเนี่ย อะไรอะ ขอความช่วยเหลือจังหวะนี้ มิโซ ห้าสอง เอ้ย สองห้าห้าเจ็ด อ่า เป็นน้องกูปีหนึ่งไอ้โง่ น้องกูปีหนึ่งที่อะไรแม่งห้าเจ็ด เปิดไปครับ ทางการชาม แล้วสตันด้วย แต่ยาซูโอะไม่ตามครับ จังหวะนี้ สงสัยทีมนี้เริ่มมีปัญหาเรื่องทีมเวิร์กนะครับ จังหวะนี้ ไปทำไมยาซูโอะ มึงปกติไหมเนี่ย กูถามจริงดิ โอ้ย แต่บวยเอ้ย อยู่ทีมอะไรวะเนี่ย โอ้โห เลนบนออกไปอีกหนึ่งคนนะครับ ถ้าตะบวยตายก็เลิกอัดคลิปละ เบื่อจริงๆเลยเกมนี้ มาดูด้านของไอเทมกันบ้างนะฮะ โอ้โห มันอ่านชื่อว่าอะไรนะ ดีเวนหรือเปล่า อ่านไม่ออกเหมือนกัน ดึงโดนครับ แต่ไม่มี damage สาม สามศูนย์แล้ว ดีเวนมัน ทีมมันได้ฆ่าทุกคน อืม ตีไป อ่า จะกดยอมแพ้ไหม เจ็ดนาทีอยู่เลย ยอมแพ้ไหมตะบวย เขาตีสู้ฮะ เขาตีสู้ แล้วทำไมเปิดอติทำไมไม่มีใครรู้ครับ แต่ก็ดึงโดนมาได้แต่ป้อมก็ไม่ตี ช่างน่าสงสารจริงๆเลยคนคนนี้ เฮ้ย อะไร ดีเวนเขาต้องการที่จะเอา แต่เขาเอาไม่ได้ อ่ะไดเว่นนี่หว่า ดีเวนที่อะไร เดี๋ยวมันชื่อไดเว่น เออ กว่าจะจำได้ เอาล่ะ เขาจะโดนฆ่าแน่ๆครับ จังหวะนี้ แต่เขามันยังเวลหก เอ้ย เวลห้าอยู่ เขายังฆ่าไม่ได้ เขายังไม่มีอันตีที่จะปิดชีพ ไทยใสได้ฮะ ตีสู้แต่ก็สู้ไม่ได้ ดึงมาได้ครับ เพื่อนซ้อนได้ไหม ซ้อนได้ไหม น่าจะได้ครับ จังหวะนี้ โอ้โห ได้หกร้อยบาทเลย สองตัว โอ้โห สวยมากสำหรับคุณบ๊วย ไม่ผิดหวังจริงๆเลย โอเค ได้ช็อตสวยๆแล้วแต่บ๊วยยินดีด้วยนะ จะได้ไม่ต้องอายคนในแคนแล้ว ลาก่อน